แต่ตอนนี้จุดที่อ่อนไหวของรัฐบาลณตอนนี้มีจุดแข็งเลยนะความตั้งใจของนายกรัฐมนตรี
อ่า อ่า
โอ้อันนี้เอาไปเลย
การดึงทุนต่างๆแต่ในมุมของจุดอ่อน
อืม
ที่ต้องระวังหลังจากนี้
ครับ
อันแรกเลยฮะนโยบายเกษตรกระทบกับเกษตรโดยตรงเนี่ยไอเนี้ยอ่อนไหวทุกรัฐบาล
เพราะว่า
ระวังไว้
voter มากที่สุดอยู่ภาคเกษตร
โอ้
ถูก
ยี่สิบสองล้านครัวเรือนมั้ง
อ่า
นี่
ถ้าผมจำไม่ผิด
หนึ่งตอนนี้ ดูไม่ดีนะนโยบายในเรื่องเกษตรกรน่ะมันมีผลกับรัฐบาลโดยตรง
ครับ
อืม
จำได้ไหมสามไอ้ผักสวนครัวหัวกันได้
รั้วรั้วกินได้รั้วกินได้
รั้วกินได้
อ่า
รั้วกันได้รั้วกินได้
ผลปรากฏว่าทำทีเดียวพังเลยเห็นไหม
อ่า
สสสปกไหม
เพราะ
อันนั้นชาติไทย
สอบ เนี่ยเนี่ย
เออและสปก
สบกนี่รัฐบาลประชาธิปัตย์
อ่า
เออตอนนี้ที่ต้องห่วงเกี่ยวกับเกษตรกรเช่นเรื่องของหนี้เกษตรกรเรื่องของปุ๋ยคนละครึ่ง
อ่าเห็นไหม อ่า
ต้องระวัง
ระวังระ
นโยบายดีนะปุ๋ยคนละครึ่งหลักการหลักคิดดีนะที่จะ support เขาบอกว่าต้นทุนของเกษตรกรเนี่ย
โอ้ ยอดเยี่ยม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนมาจากปุ๋ย
ใช่
แต่ถ้ารัฐบาลแก้ได้เนี่ยช่วยได้แต่อย่าให้ผูกขาดหรือว่าไปตกอยู่ที่ใครผลประโยชน์
โอ้ยตอนนี้เห็นบอกว่าประประมูลมีคนเข้าคิวประมูลร้อยกว่าบริษัท
นี่
ร้อยกว่าบริษัทไงแต่เดิมเหมือนกับว่าอารมณ์เหมือนล็อกสเปค
อ่า
ล็อกสเปค
อ๋อ
นี่ต้องแก้ให้ถูกจุดนะครับ
ครับ
อ่ะอ่ะนโยบายเกษตรต้องระวังนะเพราะอ่อนไหวเกี่ยวผลกับฐาน
เอ้าต่อมา ฐานคะแนน
voter เยอะพี่โอว่าความเชื่อมั่นด้านเศรษฐกิจ
อันนี้มีปัญหาแล้ว
อืม
มีปัญหาเพราะตอนนี้มันฟีบหมดเลย
คือต้องบอกว่า คือต้องบอกว่าการมาซึ่งเพื่อไทยเนี่ยคนมาพร้อมการคาดหวังเพื่อไทยเนี่ยก็คือจุด
อ่า
branding ที่คนคาดหวังคือแก้ปัญหาเศรษฐกิจ
อืม
สุดยอดที่สุด
อืม
ตอนนี้ปัญหาเศรษฐกิจ อย่างนี้เลยนะ
นะ
นี่เนชั่นเราเนี่ยก็เป็นปัญหาเรื่องเศรษฐกิจเนี่ย
แน่นอน
ที่เขาว่ากันอยู่เนี่ย
มันไม่ใช่เนชั่นอย่างเดียวทั่วโลก
เออ
และก็ ในทั้งเมืองไทยด้วย
ตอนนี้หลายๆที่นะหลายๆที่แบบโอ้ห้างร้านต่างๆซุบซิบมากนะ
เรา เราเนี่ยเนชั่นเนี่ยมีผลิตภัณฑ์อยู่ผลิตภัณฑ์เดียว ขายข่าวครับ
<laughs> ไม่ใช่
ขายข่าวคือทำข่าวเยี่ยงมืออาชีพแล้วที่เหลือคนที่เห็นว่าคุณค่าของข่าวเป็นเช่นไรก็มาสนับสนุนเรา
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ขายหน้าขายตาเหรอ
นี่ผมผมดู
อ่า
ผมดูวันก่อนดูคลิปเนี่ยนะไอ้อะไรสถานที่ท่องเที่ยวอัมพวาเหงาเลย
เป็นไงเหงา
เอาเลยเหรอ
ไม่มีแม่ค้าโวยใหญ่เลย
พี่ช้าง
โรงแรมโรงแรมหลายที่ลำบาก
พี่ช้างพี่วีรู้ไหมตอนนี้เอาผู้รับเหมาก่อนนะ
อ่ะ
ธุรกิจก่อสร้างธุรกิจรับเหมาธุรกิจอสังหาริมทรัพย์
อืม
ทุกคนครับดึงเงินไว้ในกระเป๋าชะลอการจ่าย
เก็บไว้ก่อนเหรอ เก็บไว้ก่อนเหรอ
อืม
เป็นภาวะที่ต้องบอกว่าทำไมทำไมเงินมันฝืดเคืองอันนี้คือความเชื่อมั่น
เพราะฉะนั้น บอกแล้วว่าความเชื่อมั่นบอกแล้วเพื่อไทยมากับความเชื่อมั่นเรื่องว่าจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจแต่เมื่อตอนนี้เผชิญภาวะเศรษฐกิจเนี่ยโอ้นี่ลำบากนะตลาดหุ้น้เป็นไงตลาดหุ้น
โอ ตลาดหุ้นทิ้งดิ่ง้
โอ
ตลาดหุ้นโอ้
หัวทิ่มอย่างเงี้ยตอนนี้เจ้าของ กลายเป็นผู้ถือหุ้นส่วนน้อย จากภาวะราคาหุ้นตกต่ำและถูก
แล้วในช่วงนี้รอยต่อรอ
force sell
เอ็ม ดี ใหม่ทำอะไรได้บ้างคุณบาวันครับ
โอ้โห ตอนนี้นะนายกรัฐมนตรีคือความหวังที่แก้ปัญหาเศรษฐกิจแต่ว่า ต้องลงมือทำให้เห็นเป็นรูปธรรมดึง
อ่ะ
อ่ะ
ความเชื่อมั่นมา
อันนี้นโยบายเกษตรเศรษฐกิจและปัญหาที่เกิดขึ้นตอนนี้เซฟทับลานมาแรง
เศรษฐกิจ ต้องระวังก่อนเลย โอ้นี่ โอ้เส้นต้นมาแรงไง
ใช่ sentiment แค่รับฟังความคิดเห็นว่าจะจัดการยังไงนะ
อืม ครับ
ถาโถมใส่รัฐบาลว่าจะเอาที่ป่ามาแจกเห็นไหมล่ะ
อืม
ไอ้นี่มันก็เซฟทับลานมันก็คาบเกี่ยวกับมาข้อแรกเหมือนนะใกล้ใกล้
เกษตร
ถูกต้อง
เคียงนะใกล้เคียงนะ
ถูกต้อง
พี่วีนี่คือคะแนนเสียงชุดใหญ่และมีผลกับรัฐบาล
ใกล้เคียงนะ เออใช่ไหม
สิงหาคมเนี้ย
โอ้โห
มันมีกระแสออกมาอีกม็อบจะลงถนนแล้วรู้ยังเนี่ย
รู้แล้ว
รู้แล้วนะเตรียมมือกันไว้ให้ดีนะ
รู้แล้วรู้แล้ว คือบอกว่าตอนนี้นะถ้าดูจากความชอบธรรมของม็อบในการเคลื่อนเนี่ยไม่น่ามีปัญหาเท่าไหร่เพียงแต่รัฐบาลอย่าสะดุดขาตัวเองแล้วกัน
อืม
อืมเอ่อรัฐบาลอาจจะไม่สะดุดขาแต่มีคนยุได้ไหม
มีมีก็ต้องรู้
เพราะว่าตอนนี้เกมเปลี่ยนตัวนายกเกิดขึ้นไหม
เกิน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 เห็น
โอ้โห นี่คุณได้ยินด้วย
ไม่ได้ยิน
โอ้โหเขาคุกกลุ่นอยู่นะเนี่ย
อ่าเนี่ย
ไปไหนเขาก็ถามว่าตกลงเขาจะเปลี่ยนตัวนายกกันเหรอ
แล้วก็ยิ่งแบบสุญญากาศยิ่งห่างยิ่งเยอะนานเท่าไหร่เพราะถ้าถึงเก้าสิงหาเนี่ยเจ็ดสิบแปดวันเนี่ย
อ๋อ
อืม
จะทำให้คนเหล่านี้เริ่มมีความหวังตราบใดที่ศาลนูนยังไม่วินิจฉัยเนี่ยทุกคนมีความหวังหมด
ตอนไม่ ไม่ นี่ นี่ไม่ต้องรอเก้าสิงหาตอนนี้ทุกคนบอกว่าช่วยด้วย
โอ้โห
อ่า
ไปช่วยแบบว่าช่วยเขย่าให้ไปเร็วๆ
ในเพื่อไทยเขามีความในเพื่อในเพื่อไทยเขามีความหวังไหม
อ่าช่วยเขย่าต้นไม้
ไม่ไม่เพื่อไทยไม่อยากยังไม่อยากเปลี่ยน
ไม่ไม่ได้มี เพื่อไทยไม่ได้จังหวะไม่ใช่จังหวะ
อ่ะ
แล้วใครอยากเปลี่ยนใครอยากเปลี่ยน
ไม่อยากเปลี่ยน
ใครอยากเปลี่ยนก็นี่แหละพรรคร่วมรัฐบาล
ที่เหลือนี่ไง ที่เหลือเนี่ยแหละสามพรรคเนี้ยน่าจะน่าสนใจไหมภูมิใจ
อ่ะ
เอา
ไทยพลังประชารัฐ รวมไทยสร้างชาติ
นี่
ก็
นี่พรรคร่วมรัฐบาลมาร่วมเหรอ
ผมได้ยินว่าทั้งสองพรรคเนี่ยสนใจทั้งพรรค
ทั้งสองพรรคเดี๋ยว
เฮ้ย
ทั้งสองพรรค
ดิ ทั้งสองพรรคสนใจทั้งพรรค
อ่ะ สนใจว่า
พรรคเนี้ย
พรรคนี้สนใจอยู่คนเดียว
<laughs> คนกับเครื่องบินจำลองอ่ะ <laughs> นี่
โอ้
คือสองสองพรรคนี่คือจุดอ่อนและจุดแข็งของคุณทักษิณและจุดอ่อนไหวต่างๆของรัฐบาลที่เป็นโจทย์สำคัญที่จะแก้หลังจากนี้ยังมีเวลาอีกสามปีกว่าที่จะมีการเลือกตั้งครั้งใหม่เพราะฉะนั้นเพื่อไทยยังมีเวลาก้าวไกลยังมีเวลาทุกพรรคยังมีเวลาหลังจากนี้ให้สะสมแต้มสะสมคะแนนกันร่องรอยความขัดแย้งฝ่ายรัฐบาลนี้ชัดมากนะ
มาก
โอ
ชัด้มากนะ
โดยเฉพาะ
เออ โอ้ตั้งสองฝั่งกันแหละแต่ฝั่งบ้านป่าก็ชัดไหม
ชัด
ฝั่งเอ่อเอ่อเอ่อทางนู้นนะครับคุณคุณ
สีน้ำเงินชัด
สีน้ำเงินชัดไหมชัดไหมโอ้นี่ชัดหมดเลยเหรอ
อ่ะ อ่ะ
แต่ดู
นี่
นะ
ตอนนี้ร่องรอยความขัดแย้งในรัฐบาลเราไม่เห็นแผลนะแต่ข้างในเนี่ยอืม
อืม
คุกรุ่น
คุกรุ่นเลยเหรอ
คุกรุ่นครับชิงเหลี่ยมชิงไหวชิงพริบ
เออ และก็เรื่องของเกมยุบสภาสูงตอนนี้โดนค่ายสีเงินยึดไปแล้วถามว่าเอ้าแล้วเกี่ยวอะไร
อ่ะ
รัฐบาลต้องผูกพันสส และสวเกี่ยวโยงอะไรนี่ไง
เกี่ยว
เกี่ยวเลยโดยตรงเลย
เกี่ยวเกี่ยวโดยตรงทั้งเรื่องการตั้งองค์กรอิสระและก็การผ่านกฎหมาย
อ่
เออ
รว
า
เออ
มทั้งดีไม่ดีขัดใจยื่นอภิปราย
ใช่ไหม
ทั่วไปแบบไม่ลงมติได้
ใช่ ใช
เคยเคย่โดนมาแล้วครั้งตอนที่วุฒิชุดก่อนอยู่มาห้าปีไม่เคยทำไม่เคยยื่นเลย
อ่า ครับ
ยื่นอภิปราย
ยื่นที่ปลายเลย
เรียบร้อยเลยซักถามรัฐบาลแบบไม่ลงมติ
ถึงตอนนี้ถึงตอนนี้นับจากยี่สิบสามพฤษภาที่ศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องนายกรัฐมนตรี ห้าสิบเอ็ดวันแล้วครับ
ครับ
สุญญากาศของประเทศไทยสุญญากาศทางการเมือง
รอดไม่รอดตอนนี้เนี่ยฝั่งที่เชียร์ก็บอกรอด
อ่า
รอดเหรอ
ฝั่งที่ไม่เชียร์บอกไม่รอด
ตอนนี้เลขเลขวิ่งเลขอะไรครับได้ยิน
อ่า
ก็นั่นแหละยังเลขเดิมน่าจะหกสามน่าจะ
เลข หกสามเจ็ดสอง หกสามเจ็ดสองเหรอ
น่าจะหกสาม
หกสามมาแรงใช่ไหม
น่าจะหกสาม
เอา
โอ้เดี๋ยว
รอลุ้นกันนู้นวันที่ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ไม่ได้วินิจฉัยนะครับ
ว่าจะ
ยี่สิบสี่เนี่ยพิจารณาอีกทีว่าข้อมูลครบถ้วนหรือยัง
นัดยังไง
ถ้าสมมุติถ้าสมมุติว่ายี่สิบสี่เนี่ยตกผลึกหลักฐานพร้อมแล้ว
ครับ
นัดวินิจฉัยต้องสิบห้าบวกหนึ่ง
ก็สิงหาคมต้นเดือน
ก็ยี่สิบสี่กรกฎาคมก็นับไปสิบห้า สิบหกวันก็ประมาณวันที่อย่างเร็วก็เก้าสิงหา
อืม
อืม
นี่
อย่างเร็วเก้าสิงหานะ